ผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อเองเนาะเป็นของผู้ชมนะครับเขาซื้อมาใช้สั่งมาแล้วก็ให้มาลงบ้านผมเพื่อรีวิว ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนจะเสียตังค์นะครับ หรืออาจจะดูเล่นๆก็ได้ ตัวนี้คืออุปกรณ์พัดลมไร้สายนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ Anitech เนาะก็เป็นแบรนด์ที่น่าจะผลิตในไทยหรือยังไง แต่แบรนด์ผมว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับนี่นะ ก็จะบอกว่าเป็น Anitech วางใจได้ด้วยวงเงินประกันแสนบาทเลยเป็นโฆษณานะครับ warranty สอง ปีนะครับผม โอเค มันก็จะมีชื่อโมเดลคือ SMF ขีดศูนย์แปด นะครับ เป็นเอ่อเป็นพัดลมแบบไร้สายนะ มีแบตเตอรี่พลังงานภายใน เขาบอกว่าเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ มีโคมไฟในตัว ปรับแรงลมได้ สาม ระดับ ใบพัดกว้าง แปด นิ้วนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือ คือตัวเดียวทำได้เยอะมากเลยหลายอย่างเลยนะครับ เป็นทั้งชาร์จไฟเข้าได้ เป็น ยู เอส บี ชาร์จอย่างอื่นก็ได้ มีพัดลมปรับได้ สาม ระดับแล้วมีไฟด้วย เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันสำหรับราคาแล้วก็อะไรเนี่ย ผมจะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะว่ามันยังไงนะครับ มาดูข้างในกันเลยโอเคครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวฐานของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นปุ่ม control นะครับ พร้อมกับไฟบอกสถานะแบตกำลังแรงเปิดปิดไฟ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับมาด้วย ซึ่งเราลองเปิดดูข้างในเนี่ย เราจะเจอกับแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จำนวน สอง ก้อนด้วยกันเนาะ โดยความจุเขาบอก หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดาว่าถ้าเกิดใช้แบตที่มีความจุมากกว่านี้นี่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมป์ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่ความจุมากกว่านี้ก็จะทำให้ใช้งานได้นานขึ้นกว่านี้ตามไปด้วยนะครับผม ก็มีตัวบล็อกแบตเตอรี่มาเรียบร้อยเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบตเตอรี่ยังมีพลังงานอยู่ไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นฝาปิดแบบเนี้ยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็นสเปคของตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ว่าเป็นไฟ direct current หรือว่า ดี ซี นะครับ ขนาด ห้า โวลต์ หนึ่ง เอ ไอ พี เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือไม่กันน้ำเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับนี่นะ ห้ามนำไปจุ่มน้ำห้ามโดนน้ำเนาะ เพราะว่ารางแบตมันอยู่ข้างใต้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีกันลื่นแล้วสูงขึ้นมานิดนึง ถ้าน้ำนองๆก็ไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเกิดมันแค่พื้นหมาดๆ ถูพื้นก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้จะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกลียวล็อก แล้วก็จะมีตัว contact นะครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวของเขาบ้าง หัวพัดลมนะครับ ก็จะเป็นพัดลมใบขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งถามว่าใหญ่ไหมก็ถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ หรือว่าไร้สายเนี่ย มันมีที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แบรนด์อื่นก็มี แต่ว่าไซส์ประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะ บางทีนั่งอยู่ใน ตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่เป็นออฟฟิศนะครับหรือว่าจะเป็นอยู่บนรถแล้วไม่อยากจะสตาร์ทรถนะอยากได้พัดลมสักตัวหนึ่งก็น่าจะได้อยู่รวมถึงเอาไปไว้ในเต็นท์นะครับแคมปิ้งเนี่ยแบบอุ่นๆร้อนๆเนี่ยแปดนิ้วนะครับยี่สิบเซนหน่อยๆโดยประมาณนะครับตัวหน้ามันนะแต่ใบจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะสัก กี่นิ้วได้อะใบมันสักสี่นิ้วห้านิ้วได้มั้งนะครับใบไม่ใหญ่แต่หน้าแปดนิ้วโครงของพัดลมทั้งหมดเลยที่เห็นเป็นตะแกรงเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกทั้งหมดซึ่งก็ทำให้พัดลมน้ำหนักเบานะครับเรายืดหยุ่นคือตกจากที่สูงกระแทกเนี่ยอาจจะแตกนะแต่ถ้าแค่ล้มนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับด้านหน้าก็จะมีแบรนด์ ANITECH อยู่นะครับภาษาญี่ปุ่นอยู่โครงพวกนี้ก็จะช่วยให้ลม intake นะครับจากด้านหลังแล้วก็ outtake ออกด้านหน้าได้สะดวกป้องกันนิ้วไปแหย่ไปบาดโดนด้วยนะแต่ถ้าพยายามแหย่ก็โดนนะครับถ้าเป็นเด็กๆก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนด้านหลังก็จะมีหูหิ้วนะครับสำหรับยกเคลื่อนย้ายตัวพัดลมเป็นหูหิ้วขนาดใหญ่เลยนะยกง่ายพัดลมสามารถจะเงยได้นะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะครับแหงนขึ้นแบบนี้แล้วถ้าก้มลงมาก็จะตั้งฉากกับตัวด้ามด้านหลังแบบนี้เลย มีตัวคอล่าที่ใช้ล็อกกับตัว กลไกนะครับแล้วจะมี contact อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี A นะครับ Type A กับ Micro ซึ่งผมมองว่าปัจจุบันเขาใช้เป็น A ไป C ไม่ก็ C ไป C หมดแล้วนะครับนี้มันเป็น Micro อยู่เลยนะครับซึ่ง Micro เนี่ยเวลาชาร์จแบตเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ยเครื่องมันจะทำงานไม่หนักนะครับเพียงแต่ว่ามันจะชาร์จไม่เร็วด้วยเนาะถ้าเกิดจะชาร์จเร็วก็ต้องเป็น Type C แบบ สองจุดศูนย์ เอ สองจุดหนึ่ง เอ นะครับขึ้นไปเนาะส่วนท้ายเครื่องที่เป็นฐานเนี่ยจะมี ยู เอส บี port อยู่ซึ่ง in ก็คือเป็นชาร์จไฟเข้าตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับห้าโวลต์นะครับส่วนอันนี้เป็น ยู เอส บี out คือถ้าพี่มีสาย ยู เอส บี อันอื่นพี่ก็เสียบสายนี้นะครับขณะที่เสียบชาร์จอันนี้แล้วพี่ก็สามารถที่จะนำไปเสียบกับมือถือหรืออะไรก็ได้นะครับถ้าพี่มี A ไป C หรือว่า A ไป Micro ก็ได้นะครับก็ใช้ได้เลยอ่ะคราวนี้เราลองมาถึงขั้นประกอบตัวพัดลมนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นซ็อกเก็ตสอดแบบนี้จะมีเดือยล็อกนะครับหันให้ตรงนะแล้วดันลงไปนะครับให้ให้ตรงล็อกแค่นี้ อ่ะ พอมันตรงล็อกปุ๊บก็ดันตัว ฮาร์ดแวร์เข้าไปแค่นี้นะครับตัวพัดลมก็จะ พร้อมใช้และหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะคราวนี้เราลองมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับฐานก็จะบอกไว้เลยว่าจะมี light กับแฟนนะครับแน่นอนพัดลมนะครับก็ต้องกด ปุ่มนี้นะครับหนึ่งที กดไปทีเดียวลมก็ออกแล้วนะครับ ใช้ได้อยู่นะลม เสียงดังเหมือนกันนะ ครับ หึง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  เออถือได้ด้วยเว้ยร้อนร้อนนี่คือเปิดแบบภูกระดึงนะครับเออแบบลูกหาบแต่ผมเห็นเขาก็ใช้พัดลมไฟฟ้าอยู่นะแบบที่เป็นแบตอย่างนี้นะครับเขาก็เอา มัดกับคานหาบบ้าง มัดกับ ไอ้พวกของที่เขานั่นนะครับ เอาเชือกมัดไว้ แล้วก็เปิดพัดลมแบบเนี้ยเป่ามาที่ตัวดีเหมือนกันนะ แล้วเป็นไอ้ก้านแบบเนี้ยนะ มันทำให้เราถืออย่างเงี้ย เออ เดินไปในในแคมป์ในไซต์เนี่ยผมว่าดีอยู่นะ เดิน คือมันไม่ได้หนักมากนะ ไม่ได้เกะกะมากแล้ววางได้นะ นี่คือระดับที่หนึ่งนะครับผม กดอีกทีนึง ระดับที่สองแรงขึ้นนะครับ อีกทีนึง เออ ลมดีอยู่ จะมีไฟบอก แล้วกดอีกทีก็จะปิดนะครับ มีไฟบอกนะครับ ทุกครั้งที่เราเลื่อนเป็นระดับหนึ่งสีฟ้า สอง สีฟ้า แล้วก็สามสีฟ้า นะครับ แล้วกดอีกทีก็ปิด คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าจะปิดเลยจากหนึ่งเนี่ย มันต้องกดไปที่สองและสามก่อนไหม หรือว่าแค่กดค้างนะครับ ลองดูเนาะ ปิดไหมวะ ไม่ปิดนะครับ ต้องเป็นคลิกไปจนถึงสุดท้ายนะครับ แล้วก็เวลาชาร์จไฟเนี่ย มันน่าจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ สถานะบอกตรงนี้นะครับ เป็นไฟขึ้น ส่วน light นะครับ แสงเนี่ยก็คือกดลงไป จะมีไฟส่องสว่างบริเวณฐานของตัวพัดลมด้านหน้านะครับ ซึ่งแสงสว่างจะประมาณนี้นะครับ เออ ก็บางทีวางไว้ข้างเตียงอะไรเงี้ยครับ เรากดปุ่มด้านขวาก็เปิดไฟ กดปุ่มด้านซ้ายก็เปิดพัดลมนะครับ เหมาะกับ งานแคมปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ พกพาไปหรือว่าจะติดรถไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้งานง่ายๆเลย คือกดหนึ่งครั้งเพื่อเปิด แล้วกดไปเรื่อยๆก็เป็นการเพิ่มความแรงขึ้นไปจนถึงจุดหนึ่งนะครับ แล้วกดอีกทีนึงมันก็จะดับ นะครับ ไม่สามารถจะข้ามมาที่ปิดได้เลยนะ คือไม่ใช่สวิตช์หมุนเป็นสวิตช์กด ไฟก็กดเปิดได้ตลอดเวลาตราบที่มีแบตนะครับ ข้อดีก็คือมันเบานะครับ ย้ายง่ายด้วยเนี่ย ไม่ได้หนักมากเลย แล้วก็ ถ้าร้อนๆก็เดินถือไปอย่างนี้เลยนะ เดินถือไปแล้วจ่อไปที่ตัว เออ ผมว่ามันน่าใช้เหมือนกันนะเนี่ย คอยืดไม่ได้นะครับ ได้แค่นี้เพียงแต่ว่าก้ม เออ เงยได้นะ แต่ก้มไม่ได้ก็จะประมาณนี้ วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ วางไว้ใต้โต๊ะ ไว้เป่าขาเป่าไข่อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะไว้ในเต็นท์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าฐานมันอาจจะล้มง่ายถ้าเกิดพื้นมันไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ส่วนตัวผมว่าจุดเด่นของเขาคือแบตเตอรี่นะครับ ที่ถอดออกมาได้ ซึ่งถ้าเรามีแบตสำรองเยอะ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จุๆนะครับ สามพัน กว่าแอมป์เนี่ย โห ใช้ได้นานเลยนะ สองก้อนใส่เข้าไป เสียบไฟตรงก็เปิดได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนฐานเสียบปลั๊ก สวิตช์เนี่ยกดง่ายนะครับ เข้าใจง่ายดี พัดลมอยู่ด้านหนึ่ง ไฟอยู่ด้านหนึ่ง แต่ข้อด้อยของเขาก็คือกดบ่อยๆอาจจะทะลุ อีกอันนึงก็คือมันเปิดอยู่แล้วมันจะปิดเลยไม่ได้ มันต้องไปสองกับสามนะครับ แล้วค่อยวนกลับมาปิดอีก ซึ่งจริงๆถ้ามันมีเปิดกับปิดแล้วมีสวิตช์เร่งความแรงนะครับ แยกผมว่าน่าจะดี หรือเป็นสวิตช์หมุนก็ได้ แต่นี้เป็นสวิตช์กดนะครับ ที่เหลือก็ดีนะ เบาดี เนี่ยเดินถือไปอย่างเงี้ย เออ ในไซส์เนี่ยอะไร ผมว่าน่าจะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไงไม่ลืม เดี๋ยวผมจะลองติดไปแล้วก็ลองไป on-site ดูเดิน เออ เดินถือพัดลมอ่ะ มันไม่หนักนะ มันถือได้เว้ย เจ๋งดี จริงๆฐานเนี่ยเขาไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาต้องมีรางแบต แล้วก็ต้องการให้มันวางได้มั่นคงอะนะ ไม่ให้มันล้มอะนะครับ ก็เลยต้องทำฐานกว้าง ถ้าแบตมันอยู่ในด้ามนะครับ แล้วถือไปโอ้โหหน้าขนาดนี้ถือว่าแรงมากนะครับ นี่คือ ANITech นะครับ พัดลมไร้สายนะครับ หรือว่าจะเสียบสายใช้ก็ได้นะครับ มีแบต built-in ที่ถอดออกมาได้ แบตไม่ใช่ built-in แบตถอดได้ด้วยนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ไปอ่านใต้คลิปลิงก์ก็มี ขอบคุณเจ้าของอุปกรณ์นะครับ ที่เปิดหูเปิดตาผมนะครับ แล้วให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดูกันมีข้อมูล แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณสวัสดี Hebi out.